ถึงจะซื้อเขาได้2 ถังครึ่งใช่ไหม
เขาประชุมที่วังแขมฉันก็ไป
ขอให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเร็วๆหน่อยเถอะครับ
ต้นยางทั้งนั้นน่ะ
ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้
ไม่ทันได้ใช้ก่อนเลย
มันมีความ
เอ๊ะลุงครับที่มาเนี่ยคือมาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาเรื่องเขื่อนยางที่มันรั่วครับ เพราะว่าเราต้องการอยากใช้น้ำ เพราะว่าเราก็ร้องเรียนไปคนหนึ่งแล้วไม่พบประสบความสำเร็จ ก็เลยมากับข้างสองเนี่ย
แล้วน้ำที่ ทำเขื่อนเนี่ยถ้าเกิดเขื่อนมันปกติแล้วมันจะไหลไปทางไหนบ้างครับ
มันจะออกไป มันไปได้หลายที่ไปร้อยไร่ไปหลายหมู่บ้านครับ
ก็คือตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องการใช้น้ำ
ใช่ครับหลายสิบหมู่บ้าน
แล้วถ้าเกิดตอนนี้คือเขื่อนมันใช้ไม่ได้เนี่ยน้ำมันจะไปไงครับ
น้ำก็จะลงไปวังไทรไปออกลงแม่น้ำปิง ผ่านตำบลวังไทร
วันนี้มีความเดือดร้อน
ครับต้องการอยากให้ทางนายกก็ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ครับผม
วันนี้มากันเยอะไหม
ฝ่ายครับฝ่ายมันชำรุดอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยซ่อมแซมหน่อยครับ เพื่อจะได้น้ำไปใช้
แล้วพื้นที่ที่ลุงอยู่นี่อยู่ช่วงไหนครับ
โอ้คงวิไลหมู่ 4ครับตำบลคลองหงครับ
ได้รับผลกระทบเยอะ
เยอะเลยครับอยู่ท้ายน้ำด้วยครับ
คลองขุงกับขานุ จะได้ประตูนี้
จะได้ประตูนี้
ใช่
ถ้าเกิดว่าฝายมันไม่ชำรุดปกติมันก็จะเข้ามาตรงนี้
ใช่มันจะได้ตำบลโพทองตำบลโค้งไผ่ก็ได้ตรงนี้ด้วย โค้งไผ่ขานุนะ ตำบลคลองขุง
ทีนี้พอน้ำมาปุ๊บมันก็สามารถแบ่งกันได้นะ
ใช่ใช่มันจะมีเวลาปิดเปิดของมันอยู่แล้ว ถ้าฝายตัวนี้ไม่ชำรุดของเรามันจะได้คิววันที่16ถึงวันที่22
ครับ
จะประมาณนี้คือแบ่งกันคนละอาทิตย์อ่ะ แต่นี้ถ้าอนุมันชำรุดมันก็ไม่ดันเข้านี่มันก็ไปนู่นไม่ได้
หาเนี่ยก็คือกำนันมานะเนี่ยไปบอกกับผมว่า ที่หนึ่งคือสูบน้ำไว้สูบลมไว้ วิธีที่สองก็เอาบิ๊กแบ็กมาใส่ เดี๋ยวลองให้ท่านชลประทานจังหวัดได้
ฝายตัวเนี้ย มันไม่ได้รั่วนะครับ แต่อายุการใช้งานมันหมดอายุแล้วครับ
หมดอายุไข
ก็ได้รับเรียนอย่างพ่อแม่พี่น้องร้องเรียนในปีที่แล้วแล้วทางกรมชลประทานเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าเอ้ยมันเสียแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย ยอมรับว่ากำแพงเพชรเนี่ยเป็นฝายตัวเดียวของจังหวัดกำแพงเพชรไอ้ฝายตัวนี้เลย ปัญหาก็คือวันนี้ไอ้ช่วงที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการสนับสนุนท่านสสอนันต์นะครับ ก็คือวันนี้ปีหน้าเราจะมีแผนก่อสร้างจะรื้อฝายยางนี้ออกเลย มันเป็นฝายพับได้คล้ายๆเป็นฝายคนขับฝายเหล็กเวลาน้ำเลยครับ ต้องยอมรับตรงนี้หน่อยนึง แต่ดีครับที่มาเตรียมการกันเลยว่า เราจะเตรียมการทำอะไรกัน เบื้องต้นเนี่ยไอ้ฝายตรงนี้ก็ยังมีอายุการใช้งานหน่อยนึงเราสามารถนะครับ เราคิดว่า ตั้งในวันหนึ่งเนี่ย
แต่ไม่ใช่สูงเกินไปจนกระทั่งข้างล่างไม่มีน้ำ ถ้านี้เราไม่สูบ มันไม่มีตัวดันน้ำเข้าไป มันก็ไปกระทบกับของฝูงหมู่สิผม บิ๊กแบ็กจะทำไหม
ไม่คงไม่ได้
ไม่ถ้าเกิดสูบทุกวันได้ครับ
แต่เพียงว่า ขอเพียงให้เราไปตกลง
เราไปทางมอเตอร์กอยบ้างไหมอันนี้เราไม่มีน้ำ ถ้า100 ไร่ไม่ปล่อยไป ผมก็ไม่ได้น้ำเลยอยากจะขอที่ประชุมตรงนี้ครับ เอาหมู่7บ้านความเย็นเหนือเนี่ยมาลงคิวด้วยได้ไหมครับ
เรื่องนี้อย่างนี้ มาคุยตรงนี้ตอบไม่ได้ คุยปั๊บตอบปั๊บเนี่ยโกหกเลย ถูกไหมก็ยังไม่ได้คิดเลยตอบเลยมันจะได้ไง เอาไปนั่งคิดกันดู
ตอนนี้ท่านสสมาแล้วชลประทานมาแล้ว ปัญหาเห็นท่านเจออะไรบ้าง ตอนที่ท่านมานอนเฝ้าอยู่เนี่ย ปัญหาที่เกิดอะค่ะ บอกท่านสสได้เลยนะคะ
นี่ไอ้พวกที่มา
เราจะไม่ต้องใช้บิ๊กแบ็กแล้วเนาะเพราะว่าบิ๊กแบ็กถ้าเอามาแล้วมันจะเกิด ผลเสียนะครับ ดังนั้นเขื่อนไอ้ฝายยางตัวนี้ใช้ได้อยู่ แต่คือจะสูบได้1 วัน
ไม่เป็นไรเอาถือมาก่อน
ถือมาก่อนถ้ามีตัวไหนเร่งด่วนผมจับยัดให้เลย
ทำนี้ประสานมานะกำนันนะแล้วก็คุยกัน